Sofas, Beds or Chairs Destroyed with a pickaxe ก็คือการที่เราทำลายโซฟา เตียง หรือว่าเก้าอี้ด้วย pickaxe เจ้า 3 สิ่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งที่อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในรถบ้านแบบนี้ และการทำลายสิ่งของพวกนี้นะคะ นอกจากที่มันจะได้ material แล้ว ก็ยังมีโอกาสที่มันจะ drop ทองแท่งด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ในเกมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า None นะคะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายค่ะ จากนั้นก็กด Accept พอเพื่อนๆกด accept แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตรง Support a Creator มันก็จะขึ้นชื่อ Creator Code ของทราย หรือว่าก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อสินค้านะคะ มันก็จะบอกอยู่อีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อสินค้าครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย Support ทรายค่ะ